ยามยามยามปิดไฟสวัสดีครับ โอปป้า ไม่คิดนะ ว่ามันเนี้ยมันจะมาถึงอีกแล้ว
วันไหน
วันศุกร์ ถ้าใครดูคลิปรีวิวห้องนอนผมไปแล้วก็จะรู้นะว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะแต่ว่าพอผมไปอยู่จริงๆสักพักประมาณหนึ่งเดือนอ่ะผมรู้สึกถึงปัญหา มันแคบ ไม่มีแอร์ไม่สบายเลย ที่เก็บของไม่พอมันเศร้าอ่ะอืมตอนนี้แล้วมันรู้สึกเศร้าไม่รู้ วันนี้นะครับ ผมก็เลยได้แบบไปเปิดข้อมูลเจอเว้ยเขาเป็นแบบร้านขายเตียงอ่ะเป็นเฟอร์นิเจอร์ชื่อว่าเฟอร์คือผมว่าก็โทรขอนัดเขานะว่าแบบจะมาดูเตียงที่โชว์รูมอะไรเงี้ยแต่ว่าเออไม่นัดเวลาเว้ย
ใช่
ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน
แล้วทำไม
เขาปิดแล้วไง ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ เราจะเข้ายังไงดีวะทุกคนคือปกติอ่ะ เขาจะปิดเขาจะปิดเว้ยเดี๋ยวเราจะดักตรงนี้นะฮะจนกว่าเขาจะปิดไฟแล้วเขาจะออกมาให้หมด แล้วเราจะหาทางเข้าไปข้างใน จริงๆอ่ะ มันใหญ่นะฮะมันปิดส่วนใหญ่เขาจะเฮ้ยเขา เฮ้ยเฮ้ยเขา เขา
เบาพี่อะ มาแล้วพี่
สวัสดีครับติดต่อจากบริษัทขนส่ง แอล เอช แอล นะครับ พอดีคุณลูกค้ามีพัสดุค้างส่งตกค้างอยู่หนึ่งกล่อง กรุณากดศูนย์เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ เข้าไปแล้ว โอ้ คือที่เนี่ยเขาแบบรับออกแบบทุกอย่างเลยนะแบบพวกเกี่ยวกับ built-in อะไรเงี้ยเขาทำได้หมดนะทุกคนเขาเป็นโรงงานอยู่ที่นี่ด้วยนะ เฮ้ยเปิดได้เหรอ เอาเอาไปเลื่อนแล้วมันขยับเอง อุ้ย อุ้ย มา อุ้ย เฮ้ยเจ๋งมากเลยทุกคน
มันเรียวมากเลยอะ
โอ้คือที่เนี่ยเขาไม่ได้ขายแต่เตียงนะเขาบอกว่าเป็นแบบ built-in interior ด้วยนะเฮ้ยอันนี้ตู้เซฟ
นี่ในห้องแห่งความลับแห่งลับจริงๆ
ตู้เซฟนะเนี่ย นี่คน นี่นะผมบอกเลยสาเหตุจริงๆที่ผมเลือกเฟอร์แอกนะครับทุกคนรู้ป่ะเพราะอะไรเขามีนี่ KARUNAI Bed เตียงสไตล์มินิมอลมีฟังก์ชันครบจบในที่เดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง โอ้
มันน่ารักไปหมดเลยอะทุกคนข้างบนมันเป็นเตียงเว้ยแล้วข้างล่างเป็นกล่อง
เฮ้ย จุมามีมีตู้เสื้อผ้าอยู่ในนี้ข้อมูลมานะครับคนเขาบอกว่าสไตล์ที่เขาออกแบบอะทำให้เรารู้สึกเหมือนเรานอนอยู่บนอากาศเลยนะเว้ยทำให้เวลานอนเนี่ยรู้สึกแบบสงบมากได้พักผ่อน โอ้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้
เขามันวันนี้
อะไร
มันเป็นโต๊ะปะโต๊ะแบบที่เราเห็นในแบบตามพวกแบบว่าอะไรที่มันพับเก็บได้อะ
โอ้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  โอ้ สุดยอดอ๋อนี่แบบเป็นเตียงล้วนไม่มีที่ทำงานอ๋อเฮ้ยตอบโจทย์อยู่นะแบบใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย
แล้วมันคืออะไรอ่ะมันคือตู้อะไรอ่ะพี่มันเปิดยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
โอ้
ห้องแห่งความลับทุกคน
อุ้ย
เฮ้ยเจ๋ง
อุ้ยอุ้ยนี่มันใหญ่อ๋ออันนี้มันไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้
ใช่ทุกคนอันนี้เหมือนครบเลยนะคะมีทั้งตู้เสื้อผ้านะทุกคนฝั่งเนี้ยแล้วฝั่งเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะทุกคนนี่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ตู้เก็บของ
อ๋อตู้เก็บของด้วย
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบเตียง king size เมื่อกี้คือเตียงแบบว่าแบบเล็กสำหรับคนแบบพื้นที่น้อยนะคนอันนี้เป็นเตียง king size
อืม
เรียกว่า KARUNAI Bed all in one king นี่ไงก็เหมือนห้องคอนโดห้องนึงห้องนึงได้เลยนะ
อืม
ครบมากเหมือนแต่งมาพร้อมให้ดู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 ราคาเนี่ยทุกคน อันนี้เป็นแบบว่า hazelnut oak แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย เมเปิลเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยโอ๊กเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยอ๋อเลือกสีไม้ได้ด้วยราคานี้คือรวมรวมทุกอย่างนะรวมขนส่งด้วยหนึ่งโอ
โอ้โหตู้เยอะมาก
้ เฮ้ยเพิ่งเห็นเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน สามสองหนึ่งจุมา นี่แหละ
โอ้โห
นี่เลยที่ฉันเจอมาในเน็ต
ใครจะไปรู
เขาเรียกว่า moving shelf เป็นแบบชั้นวางของที่แบบว่าอยู่ในเนี่ยอย่างเงี้ยที่แบบขยับได้เนี่ยทุกคนมันเป็นตู้ซ่อนตู้หรือตู้ซ่อนของได้ด้วยนะโคตรล้ำ
้ ทุกคนมันเจ๋งมากเขาเหมือนใช้พื้นที่ทั้งหมดให้เกิดประโยชน์หมดเลยอะทุกคนอืมเพราะปกติถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแค่ประตูประตูนึงใช่ป่ะทุกคนแต่อันเนี้ยประตูค่ะเขามาแขวนของแล้วก็ใส่หมวกใส่พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆได้คือเป็นที่วางของอันนึงเลยค่ะ
สุดยอด ใช่
ทัชชี
ใจเย็นๆอ๋ออ๋อลืมลืม
อันนี้ชอบจังเอาไปด้วยได้ไหม
มาไม่ได้ ไปวาง
เฮ้ยมันน่ารักอ่ะแค่คิดเลขมันน่ารักเลย ใจเย็น
มาดูเตียงมาดูเตียง โอ้วันนี้มาดูนี่ โอ้ยทุกคน โอ้ยมามันนอนได้ตั้งหลายคน สบายจังเลย
ทุกคนคะมันมีอีกแบบหนึ่งอยากรู้ว่าข้างในจะเป็นยังไง อุ้ยกว้างมากกว้างมากกว้างมาก
อ๋อเป็นรุ่นคารุนาอิ Work from Home King แต่อันนี้อันนี้อันนี้ถูกกว่าอันเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็น hazelnut oak อ่ะ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
เฮ้ย
ถ้าเป็นแบบไม้เมเปิล เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย ถ้าเป็นสีโอ๊กธรรมดาจะเป็น เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหมือนกันมันเหมือนกับเราได้ built-in บ้านหนึ่งห้องแล้วนะเนี่ยทุกคนเหมือนเดิมเลยมี moving shelf อีกอะ
ตู้ซ่อนตู้หรือตู้ซ่อนของ ทาร์ตไม่เอานะ มาทำอย่างนี้ได้เปล่า
เอาสมบทบาทไง
หาเครื่องคิดเลขเหรอพี่
ไม่เอานะหนึ่งมึงจะเอาของที่มีประโยชน์กลับบ้านได้ไหมโอ้โหทำสวยมากนะ โอ้ยห้องลับ
เฮ้ยนี่มีแบบช่องใส่ตู้อบอะไรอย่างงี้ด้วยทุกคนดีจัง
โคตรเนียนเลยว่ะ ไม่มีใครเห็น
ทุกคนคือที่เนี่ยนะคะเขารับทำ built-in แล้วก็สร้างอพาร์ตเมนต์เลยนะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ทุกคนเขามีประสบการณ์การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยนานกว่าสิบปี
เฟอร์แอดไม่ใช่แค่สร้างนะแต่ดีไซน์ด้วย ทำไมเราไม่เจอตรงนี้ก่อนที่เราจะทำบ้านนะวันหนึ่ง
นั่นดิ
ห้องแห่งความลับอยากได้แบบนั้นเลยอ่ะมันดูไม่ออกเลยว่าเป็นห้องแห่งความลับอ่ะแต่ที่เราจะมาแบบแบบรู้หมดเลยก็รู้ว่าเป็นห้องแห่งความลับแต่หิวอ่ะ
โอ้ โอเค หิวมาก หาอะไรกินไหม
เออสั่งข้าวมากินดีกว่า
ปาร์ตี้ดีกว่า
ว่า ฉันซื้อเลยที่เนี่ย
อยู่ที่นี่เหรอ
เออไม่ซื้อไม่ซื้อแค่เตียงซื้อหมดเลย แกไม่กลัวว่าพนักงานเขาแบบจะมีใครลืมของกลับเข้ามากลางคืนเลยวะ
ไม่ได้หรอกมั้ง
มาเสียงใครเปิดประตู แช่ ยามยามยามเฮ้ยไป
เดี๋ยว
วางไว้บ้าง โอ้ย มาออกมา มาแล้วแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ยไฟเปิดออโต้ อุ้ยมาไฟเปิดเองเป็นเซ็นเซอร์ว่ะ
อันนี้มันเป็นห้องอีกแบบนึงนี่อุ้ยเหมาะกับผู้หญิงมากเลยทุกคนวางเครื่องสำอางได้ด้วยอ่ะ
อ๋อซ่อนปิดได้ด้วยเดินทะลุเข้าตาได้เลย
หรือว่าทำเป็นโต๊ะทำงานได้
โคตรเจ๋ง ใช่
ไหนลองขอลอง
เออ
เอ้ยทำไมโต๊ะทำงานได้ด้วยทุกคน
แต่งหน้าโต๊ะนั่งแต่งหน้าอะไรอย่างงี้
ใช่
เนี่ยทุกคนเขามาพร้อมกับกระจกลอนด้วยนะเนี่ยเห็นปะ ตู้กระจกลอนใส่เสื้อผ้าได้โคตรเยอะแบบจุกๆอ่ะโคตรเจ๋ง
เหมาะกับผู้หญิงมาก
ใช่ผู้ชายแฟชั่นก็ชอบแบบเนี้ย KARUNAI BED Fashionista King
อ๋อเป็นแนวแบบแต่งตัวแต่งหน้าแฟชั่นอืมทุกคนแล้วข้างบนก็จะเป็นเตียงนะคะ
แนวแฟชั่นอืม นี่ราคาตามนี้เลยนะเหมือนเดิม hazelnut เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย เมเมเปิลหนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อย
เฮ้ยทำไมอันนี้แพงสุด
โอ๊กหนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อย
ฉันเห็นมีตรงนู้นอีกแบบด้วย
จริงเหรอเอาไปอุ้ยเจ๋งว่ะ ผมมีชั้นหนังสือเหมือนกัน
นี่ ใช่เลย
มีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะทำงาน
ใช่
KARUNAI BED Bed in bed king
อ๋อ bed in bed ก็คือข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็เป็น bed นะคะทุกคน
เฮ้ยเห็นใหญ่ๆเงี้ยทุกคนราคาโอเคเลยอ่ะดูดิเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย เองนะ
อุ้ยปิ๊งเลย
ใช่ถ้าเป็นเมเปิลอ่ะ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย โอ๊กก็ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย เฮ้ย
อันนี้แหละ
work
อันนี้แหละทัศ
รู้สึกว่าตอบโจทย์อ่ะแบบเนี่ยตู้เสื้อผ้าก็ใส่ได้ ทำงานตรงนี้ก็ทำได้ตรงนี้ก็มีชั้นของอีก
อุ้ยใส่หนังสือใส่ของได้ทุกคน
อืมโหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
นุ่ม โอ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
โอ้ที่ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะเนี่ยนอนได้อีกคนเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ทุกคนแต่เราต้องไปลองนอนข้างบนค่ะเขาบอกว่าเหมือนนอนอยู่บนอากาศเลยลองนอนไหมทุกคนบันไดเขาคือแบบมีช่องอเนกประสงค์หมดเลยนะคะทุกคนสามารถใส่ของได้อ๋อนี่ด้านข้างก็เปิดได้อีกอะทุกคน
เราทำบันไดมาแบบว่า ตอบโจทย์มากนะคือ
อุ้ย
ใช้ประโยชน์ได้ทุกจุดจริงๆอ่ะ
เฮ้ยไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดเนี้ยดูด้วยพี่ดูด้วยดูด้วย
โอ้ เป็นไง
ดีมันใหญ่มาก
มันกว้างนะมันคือเตียง king size เลยนะคน
แล้วนอนข้างบนอ่ะเหมือนนอนอยู่บนอากาศป่ะพี่
ฉันอยู่ไหนฉันจะตกแล้วฉันจะตกแล้วฉันกำลังจะตกจากฟ้า
นี่ก็ acting เกิน
เอาเดี๋ยวถ่ายทำไม
ด้านบนเขายังมีเป็นชั้นเก็บของอีกอ่ะคือเขาคิดมาแล้วอ่ะทุกคนว่ามันต้องเก็บของได้เยอะที่สุด
ตรงเนี้ยมันคือข้อดีมากคนคือแบบบางทีอ่ะถ้าเกิดเราชวนเพื่อนมาห้องหรืออะไรเงี้ยเราไม่อยากเก็บเตียงให้แบบบางทีคนนอนปุ๊บก็ขี้เกียจพับผ้าที่จะหมอนอะไรเงี้ยวางลงๆได้เพราะตรงเนี้ยมันมีที่กั้น คนข้างนอกมองไม่เห็นนะแล้วพอเรานอนอยู่อ่ะก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะ เนี่ยก็มองไม่เห็นว่าฉันแบบนอนอะไรฉันเกาอะไรก็ อ่ะปันชุบแพ้ไปเป็นคนแอบใครชนะเป็นคนหา
อืม
ซ่อนแอบมา
ไปแอบซะ หนึ่ง
นับกี่เท่าไหร่อะ
ห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นับบ้าเลยนะพี่ทีช้า โอ้ย
อะไร
ไปก็คือ มันได้ไม่ได้ไม่ได้
สามหกสามเจ็ด สามแปด สามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าห้าสิบ ออกไปตามหาอาชีพกันดีกว่าค่ะอยู่ไหน อยู่ไหน ว้าว อ๋อ เขาเล็งมาแล้วในตู้แน่ๆเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะเข้าไปได้ อ้าวไม่ใช่ตู้แบบที่คิดนี่นะ เข้าไม่ได้หรอก
โอ้ยคน ใช้ได้เนี่ยกว้างกว้างอยู่นะ ถือว่ากว้างอยู่โอ้สูงอยู่นี่ เฮ้ย โอ้ยไม่ติดเลย
ไอชี
ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าฉันเจอแกน่ะ หนึ่งล้าน นะ ไอชีอุ้ย ไอชีแกไม่เนียนเลยอ่ะ ที่อยู่ในนี้ พอฉันเห็นแกเปิดไฟเล่นโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ได้เปิดไฟเล่นโทรศัพท์ฉันถ่ายตัวเองแต่มันไฟมีแฟลช
แกไม่เจ๋งในฉันเองแกปิดไว้ฉันไปซ่อน
เอ้า จะเล่นต่ออีกเหรอ ไม่เนียนมันไปกอดมาตัวที่มันเปิดอยู่อันเดียว ไม่อยู่ในนี้เหรอเนี่ย ทำงานต้องทำงานซะหน่อย เอาอย่างนี้ หัวโดนเท้าฉันทำไม เท้าโดนหัวทำไมมันร้องไห้ มันร้องไห้ทำไม
ก็แก มันตื่นเต้นนะทุกคนเวลาคนมาหา
มันจะร้องไห้เหรอ เนี่ยแหละครับคนเฟอร์แอดแนะนำเลยนะครับคนสำหรับใครแบบว่าอยากทำแบบ Room Revolution เบื่อการจัดห้องนอนแบบเก่าๆที่ต้องมีเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงานธรรมดาธรรมดาแบบที่คนอื่นเขาก็มีอะแค่เราเอาเฟอร์นิเจอร์ไว้ข้างใต้เตียงแล้วยกเตียงให้สูงขึ้นก็จะได้ห้องนอนที่แปลกใหม่ยิ่งกว่าเดิมและมีพื้นที่เหลือไว้ทำกิจกรรมอื่นอีกด้วย
คนและข้อดีของการยกเตียงสูงนะคะทำให้คนที่เข้ามาในห้องเนี่ยไม่เห็นสภาพเตียงที่รกเพราะว่ามีฉากกั้นอยู่ข้างบนค่ะบอกเลยนะคะทุกคนว่าต้องที่เฟอร์แอดเท่านั้น
โชว์รูมอยู่ที่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบใครสนใจก็มาลองดูได้แต่อย่าแอบเข้ามาแบบนี้นะครับอย่าหาทำเลยนะนี่คือผมผมนัดเขาไว้แล้วครับแต่แค่ผมไม่ได้บอกเวลาเขาเท่านั้นเองและก็พิเศษสำหรับ เอฟ ซี ช่อง Oppa Thuchy สั่งซื้อตอนนี้รับของแถมสุดพิเศษชุดปลั๊กไฟเฮลเฟเล่พร้อมติดตั้งมูลค่า ห้าพัน บาทสำหรับเตียงเดี่ยวและแถมชุดไฟ แอล อี ดี และปลั๊กไฟเฮเฟเล่พร้อมติดตั้งมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเตียง King Size ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด แอด เฟอร์แอด เดี๋ยวผมจะลงช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ description ข้างล่างนะครับไปลองกดดูนะทุกคนสุดยอดจริงๆที่เนี่ยผมบอกเลยผมจัดสองอันแน่นอน ใช่ไหมจุมา จุมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวนอนก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าต้องรีบจากไปนี่นะก่อนที่เจ้าของเขาจะมาเจอ น้ำหนึ่ง มาน้ำหนึ่งตื่น ตื่นหกโมงแล้ว เดี๋ยวเจ้าของร้านกลับมา
รอด้วย
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนจับแล้วไปตื่น ตื่น